สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูทะเลนะคะ หลังจากมีพรกฉุกเฉินแล้ว ทะเลเงียบสงบทั้งคลื่นลมและน้ำค่ะ เงียบไม่มีคนเลย เนื่องจากตอนนี้ไม่มีสถานที่ที่จะให้ออกกำลังกายเลย ก็เลยต้องมาหาที่ออกกำลังกายที่ชายหาด วันนี้ถึงได้มาหาดปากเมง ผู้คนบางตามาก เช้านี้